ครับจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น Gretsch นะครับ เป็น Gretsch Hollow Body นะครับ Gretsch Replica ครับ ตัวจำลองนั่นเองครับ จำลอง Gretsch แท้นะครับ ก็ในราคาย่อมเยาครับทำออกมาในราคาย่อมเยานะครับ ขายไม่ถึงหมื่นนะครับ ตัวนี้นะครับข้าของแท้ถ้าเป็นตัวนี้ทรงนี้เนี่ย ถ้าของแท้น่าจะประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ หรือว่าถ้าเป็นตัว USA ก็น่าจะ เกือบแสนนะครับ 7-8 หมื่นนะครับที่เขาขายกันนะครับ อันนี้คือแจ้งตามหน้ากลุ่ม อันนี้ก็จะเป็น ปิกอัพนะครับ มันเป็นแบบ เรียกอะไรอ่ะ มันไม่ใช่มินิไม่ใช่ mini hum นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ humbucking นะไม่ใช่ humbucking ตัวใหญ่นะครับ มันเป็น humbucking แต่ไซส์เล็กนะครับผม แล้วก็เป็นฝาครอบแบบนี้นะครับเพราะตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ เป็นสักๆแข็งๆเล็กๆนะตามสไตล์ Gretsch นะครับ เพื่อให้ปิกอัพมันมีความสักๆแข็งๆแล้วมาเจอกับ body ที่เป็นตัวใหญ่แบบนี้มันก็จะทำให้มีเสียงที่แบบ มันแบบ นุ่มๆนะผมก็เล่นแจ๊สเล่นอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับผมก็ อันนี้ผม test ด้วย amp mini amp นะครับ amp ไซส์เล็กเลยนะครับผมอันนี้แจ้งเลยนะครับนี่ครับเสียงที่ออกมาจะเป็นแค่นี้นะครับ amp ตัวนี้นะครับผมไม่ต้อง เสียงอาจจะไม่ได้กระหึ่มหรือว่าจะดังมากมายหรือว่าจะเป็นแบบ อย่างที่ มี reverb อะไรไม่มีนะครับเป็น amp pure ๆนะครับกีตาร์เข้า amp เลยนะครับผม ตัวนี้ครับตามปิกอัพนะครับตามนั้นนะครับแล้วก็ย่องนะครับมันเป็น Bigsby นะครับเป็นแบบ ก็โอเคนะหน้าตาก็มาตรฐานดีนะครับใช้ได้นะครับตัวสปริงอะไรก็โอเคโยกเบาๆไม่เพี้ยนนะครับอันนี้แจ้งเลยนะครับเส้นโยกเบาๆเล่น โยกเบาๆไม่เพี้ยนแน่นอนนะครับแต่ถ้าโยกเป็น Floyd Rose แบบอย่างเงี้ยครับ นึกภาพออกใช่ไหมครับมันเป็น Bigsby นะครับถ้าจะมาโยกแบบเป็น Floyd Rose มันก็ไม่ใช่นะครับมันก็จะมีความเพี้ยนบ้างครับแต่หลายๆท่านไปปรับแต่งกันอาจจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น roller นะครับเปลี่ยนตัว bridge เนี่ยที่เป็นแบบ fixed bridge แบบเนี้ย ให้เป็นตัวร่องสายเนี่ยให้เป็นแบบ roller นะครับเพื่อให้มันลื่นนะครับสำหรับหย่อง Bigsby นะครับ แล้วก็ อัปเกรด nut ให้มันเป็นพวก Graph Tech หรืออะไรที่มัน เกรดดีๆหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นธรรมดานะครับเป็นกระดูกงูกระดูกอะไรก็ไม่รู้ธรรมดานะครับแล้วก็ย่องตัวนี้ก็เป็น fixed bridge ธรรมดานะครับก็ของแท้ก็แบบนี้นะครับของแท้ก็เป็นแบบนี้นะครับไม่ได้อัพไม่ได้ว่าแตกต่างจากนี้นะครับแค่ เวลาแต่งอ่ะพวก bridge ที่เป็นแบบ Bigsby เขาก็จะแต่งเป็นหย่องแบบ roller ครับให้มันเป็น เลื่อนได้นะครับ มันจะลื่นนะครับผมประมาณนั้นนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้สันทัดมากมายนะครับ ตัวนี้ครับก็จะมี selector 3ทางนะครับ 3 ทางนะครับ แก๊ก bridge ผสมแล้วก็ neck นะครับ แล้วก็ volume ตัวหน้าอยู่นี่นะครับ volume ตัวหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วนี้เป็นโทนตัวหน้าโทนตัวหลังนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ วงจรนี่แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ fret นะครับ งาน fret ก็จะเป็น medium jumbo นะครับ fret เป็น medium jumbo นะ fret ดีมากงาน fret ดีมากเนี่ยผมสไลด์โชว์เลย นี่ครับ สายบลูสายแจ๊สนะครับ สายสเกลนะครับ สบายครับนี่รูดโชว์เลยครับนี่ครับ ไม่มีเลือดนะครับผมสบายครับ นิ่งมาก งาน fret ดีนะครับ binding ก็ดีนะครับ binding หุ้ม fret ด้วยนะครับนี่นะครับ binding หุ้ม fret ด้วยนะครับ เจ๋งเลยนะครับผมงานคองานต่อคออะไรก็โอเคนะครับ <coughs> แล้วก็ด้านหลังนะก็มี มานี่ครับสวยครับเป็นเหมือนลาย quince maple นะ ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงครับคร่าวๆลูกบิดเนี่ยอ๋อลืมบอกนะอีกนิดนึง ลูกบิดเนี่ยมันเป็นปั๊ม Grover นะครับ ปั๊มคำว่า Grover นะครับแต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ Grover แท้นะ แต่ก็โอเคนะโอเค เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เป็นเสียง clean นะครับ แล้วก็เป็นเสียง overdrive นะ เนี่ยครับเสียงมันมีความอ้วน มีความอ้วน แล้วก็มีความพุ่งนะครับ แล้วก็มีความแข็งแข็งของเหล็ก แบบแข็งแข็งของตามสไตล์ Gretsch เลยครับ แข็งแข็ง นี่ตัวหลังนะครับ ตัวหลังนะครับ บิดก่อนตัวบิดนะครับ ตัวนี้ผมตั้ง touching ไว้ประมาณที่โอเคแล้วนะ แต่ถ้าอยาก ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ กดที่ bridge ลงไปได้อีกนะครับผมได้อีกเยอะเลยนะครับ แต่ว่าผมตั้งประมาณนี้ผมคิดว่าเล่นง่ายแล้ว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเป็นตัวแก๊กผสมนะครับผมตัวผสมนะระหว่าง bridge กับ neck นะครับผม มีความแบบมีโทนย่านสว่างขึ้นมาแบบ bright ๆหน่อยจะออกเป็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใช้ได้นะเอาไปตัว neck นะครับ ตัว neck ตัวเดียวนะครับ ตัว neck จะมีความแบบ มีความแบบกลมๆนะครับของเสียงนะครับผมนุ่มๆนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงแอมนิดนึงครับ ถ่ายตอนดึกนะครับ ถ่ายตอนประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้วมันเดี๋ยวข้างบ้านจะว่าเอานะ โอ้โหใช้ได้นะครับ ก็เสียงหล่อๆแบบนี้นะครับ อาจจะลองเป็นเสียงไดดูนะ ตัวหลังก่อนนะครับ ก็ไดนี่ก็ใช้เป็นเกมของตู้จิ๋วๆเลย ลองดู เดี๋ยวลองจะเร่งเกณฑ์เยอะๆดูนะครับ ว่าอันนี้ก็ไม่จี่นะครับ ไม่จี่เยอะนะ เดี๋ยวลองตัวเน็กดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็เสียงแตกนะผมก็ขออภัยถ้าเล่นผิดพลาดอะไรไปก็นะครับผม ตัวนี้ผมจะลองปิดแอมนะครับปิดแอมนะครับไม่มีนี่ผมจะลองเล่นนี้ตัวนี้สามารถข้อดีของมันคือเวลามันเป็น hollow เต็มเนี่ย มันก็จะมีข้อดีของมันที่สามารถที่จะเล่น เปล่าๆก็มีเสียงนะครับโดยมัดแกะเพลงได้เลย นี่ครับเล่นเปล่าๆนะครับอันนี้คือเสียงจากกล้องมือถือถ่ายเปล่าๆนะครับก็ตีคอร์ดได้ปกติ ก็ผมว่าเอาไว้แกะเพลงเวลาที่เราไม่ต้องต่อแอมนะครับเราเล่นข้างนอกซึ่งไปต่ออยากเอามาวอร์มมือ เอามาแกะเพลงเล่นอะไรต่างๆนะครับหรือว่าซ้อม อะไรต่างๆที่เราไม่ต้องใช้แอมก็ใช้งานได้นะครับ เจ๋งมากๆครับก็เป็นทรง hollow ที่ราคาไม่ถึงราคาถูกนะครับเป็น replica นะครับตัวจำลองนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับเล่นมั่วเล่นอะไรสไตล์ผมเยอะนะครับผม อันนี้นะครับผมก็รีวิวให้ดูนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับจริงๆเสียงมันดีนะถ้าเล่นคนเล่นเก่งๆเล่นเป็นเล่นเก่งๆเนี่ย มันเสียงมันดีมากนะครับผมได้ตรงนี้นะครับ <laughs> คือด้วยผมเล่นไม่เก่งเล่นก็จะแบบประมาณเสียงก็ออกมาประมาณตามในคลิปนะครับผมก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเหลือรีวิวนะครับผมสวยงามนะครับสะพายก็ เล่นกันเต็มๆนะครับผมนี่ผมก็ตัวอ้วนนะครับก็เล่นเวลาเล่นสะพายก็โอเคนะครับหล่อครับนี่ นั่งเล่นยังหล่อยืนเล่นก็หล่อนะครับประมาณนั้นนะครับผมโอเคขอบคุณครับ